กลับ เป็นอะไรเหรอจ๊ะ เป็นอะไรเหรอจ๊ะออมสิน อร่อยเลย อร่อยเลย ลองจ่าตัวเองเลยเนาะ อร่อยเลย อยากอร่อยก็กินเองเลย อุ้ย นี่หูผึ่ง หูผึ่ง บ่ ไอ้เคยก็หายสะม่วงที บ่ หูผึ่งเลยนะจ๊ะ ออมสินนะคะ ที่เห็นอยู่เนี่ย สูง 3 เมตรค่ะพี่น้อง ไม่ใช่ 3 เมตรธรรมดาหรอก 3 เมตรกว่าๆ อายุก็ 30 กว่านะคะ สูง 3 เมตรด้วย อายุ 30 กว่าด้วย ตัวใหญ่มาก เป็นช้างที่มีลักษณะที่สวยงาม รูปหล่อ งาบานค่ะ งาเขาบานค่ะพี่น้อง งารูปหล่องาบาน เออ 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 เราไม่กล้าเข้าใกล้หรอกนี่ เออ เออ ดู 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 โอ้ ออมสินเนี่ยเขาชอบกินต้นไม้ค่ะ ชอบกินต้นไม้ต้นหลากหลายชนิดเลยนะคะ ช้างจะชอบกินมากเลย เป็นพวกกับต้นหญ้าต้นไม้ต่างๆ เลย เพราะว่าเป็นสมุนไพรด้วย ออมสิน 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 ออมสินสง่างามนะคะพี่น้อง สูงเท่าหลังคาบ้านเลย สูงเท่าหลังคาบ้านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ นี่ออมสินนะคะนี่ ออมสินสูง 3 เมตรนะคะ สูงมาก หล่อด้วย ดูทำตา ทำตา ทำไมทำตากระพริบกระพริบใส่อ่ะ สงสัยอยู่ เอ้ย ไอเสี่ยวบ่ ไอว่ามัดแบบนั่นแน่ นั่นแน่ ไอ้ว่ามัดแบบ ไอ้เสียบ่ ไอ้สงสัยเนาะ คนคนนี้คือใครวะ ฉันได้ยินเสียงมานานแล้วว่า บ่ เออ จำบืน น่าไปจะสัตว์โดะตื่น สัตว์โดะมือไงบ่ไงก็ค่อยจีเนาะ สัตว์โดะจาลังส่อง โดะไอ้ลาดเตอในจาลังส่องไอ้ลาด สัตว์โดะก็ไง เวลากี้ก็ค่อยไอจีขบือจิมิดโดะตุ บ่ น่าเคียนก็ปะนา ไอ้สูตรไอ้น่ะเนาะเนาะ ไอ้สูตรไอ้น่ะเนาะเนาะ
เออ ฮะเนาะ คันข้าอยู่ไทย สัตว์โดะกระบือคือคันไปให้ แล้วให้บดิ่งเนาะแม่นน่ะ
เออ
ไม่แล้ว มาแล้วให้จ้าจ้าเดี๋ยวโยกไปกระบือไอ้สัตว์ ที่กินแม่เนาะ เสียงเงื้อเงื้อ
โอ้โห
ไป โอ้ เขี้ยวตัวไหน เงือบที่เขี้ยวตัวไหน
เกือบแล้วเนาะ
เกือบแล้ว
เกือบแล้ว เกือบโดนผึ้งต่อยแล้ว ออมสินน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ กี่ตัน 3 ตันเลยบ่ สูง 3 เมตร หนัก 30 กิโล เออ ไม่ใช่ สูง 3 เมตร อายุ 30 กว่า น้ำหนักก็ 3 ตัน ประมาณ ไม่ประมาณหรอกว่าเขาชั่งน้ำหนักเรื่อยๆ ใช่ไหม ก็ชั่งน้ำหนักช้างเรื่อยๆ เนาะ กินต้นขนุนน่ะ เออ กินเลย กินเลย เป็นสมุนไพรกินเลย เออ อันนี้บอลลูดเสริมดาวดื่มๆ ลงไป อันนี้บอลลูดเสริมดาว หน้าดิ่งลูดเสริมว่ะ
มาเร็ว หอบ
ฮะ
หอบดึงลงมา
อันไหนแก อะดิ่งนะเนาะเนาะ นี่ เจ้าของบอกว่าให้หอบดึงก็หอบดึง หักเลย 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 หัก
หักลง หัก อ่านจริงปึ๊บ อะไร
หักลงเลย หักลงเลย เออ
บนสูงเว้ย โว้ย
นี่ค่ะ เวลาเขากิน เขาอ้าปากใหญ่มากนะ เออ เออ
ฮะ บนสูง
บนสูงก็บนสูงอ่ะ เออ หักลงมาเลย เออ
โอ้ย ได้ไปจุ๊บนึงก็รอ
กินให้หมดก่อน พ่อควานบอกแล้วค่อยหักลงมาใหม่ ไม่งั้นก็จะเหยียบเล่น เหยียบเล่น ไอ้ บะบืนอาลัดโปะเนอะ
ไล่เนาะ เดอะดงเลย คือแบบโปะไอ้วัดเตะกูนกูดไอ้เนาะ
ใครเนาะโทรมาเนาะ อย่าเพิ่งขึ้นบ่ จะขึ้นเหรอ อย่าเพิ่งขึ้นบ่ จะขึ้นเหรอ นึกว่าจะขึ้นแล้ว เออ เออ บาทค่ะ องค์บาก ตีลังกาสิ เข้า ปีนไปแล้วก็หมุนตัวลงมา คอหักแน่ คอหักแน่ค่ะพี่น้อง
โอ้ย ลืม ใกล้ๆ เนี่ยบุญ
เอากันจะถ่าย